สวัสดีครับผม IZE USED CAR ครับผมวันนี้ผมมีรถมาฝากขาย1คันนะครับผมเป็นรถของรุ่นพี่นะครับ ให้ผมมาฝากขายนะครับผมมาฝากผมขายนะครับผมกับรถตู้นะครับผมนี่นะครับรถสายนะครับสายสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งชอบรถครอบครัวชอบรถขนกันไปทั้งตระกูลนะครับผมชอบรถขนนักเรียนนะครับชอบรถค้าขายนะครับเป็นรถตู้นะครับรถตู้11ที่นั่งนะครับผมเบาะครบนะครับอเนกประสงค์คันหนึ่งเลยนะครับบางคนเอาไปทำรถบ้านไปทำรถแคมปิ้งบางคนไปทำรถนักเรียนนะครับผมรถรับส่งนักเรียนบางคนเอาไปทำรถร่วมกตัญญูบางคนเอาไปทำรถค้าขายนะครับแล้วแต่คุณจะเอาไปทำอะไรบางคนเอาไปเก็บของนะครับผมนี่นะฮะกับรถตู้นะครับคันนี้วิ่งมาจากภูเก็ตนะครับสภาพแบบนี้เลยนะครับสภาพแบบนี้เลยนะครับสีสันแบบที่คุณเห็นเลยนะครับไม่ต้องบอกว่าต้องตีอาบน้ำหรือตีทำอะไรคุณดูเอาเองเลยนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับแล้วแต่คุณชอบเลยนะครับผมแต่รถขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาแน่นอนเป็นเครื่อง 3L ดีเซลนะครับผมสภาพ ตามคลิปตามที่ท่านได้เห็นเลยนะครับเขาฝากผมขายนะครับผมไม่ได้เอามาขายเองเขาฝากผมขายนะครับเน้นย้ำว่ารุ่นพี่ฝากผมขายนะครับก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับราคาถูกๆนะครับเปิดไว้เลย 45,000 บาท 45,000 บาทลดได้แค่ค่าน้ำมันนะครับผมไม่ได้บวกอะไรนะครับช่วยเขาเฉยๆนะครับช่วยมารีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับพอส่งภาษีอะไรไม่ขาดนะครับผมนี่นะฮะสภาพตามข้างนอกก็สีสันก็ตามนี้เลยนะครับผมมีรอยมีสนิมมีตามนี้แหละฮะ ที่ได้เห็นนะครับแต่เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับผม นี่นะครับด้านท้ายด้านในนะครับก็เนี่ย อะไรต่างๆก็ยังอยู่นะครับเขาเพิ่งเปลี่ยนโช้คกับเปลี่ยน rack มานะครับเบาะก็ครบตามที่เห็นเลยนะครับนี่นะฮะใครอยากได้ก็อยากเอาไปใช้เป็นรถครอบครัวก็เอาไปซ่อมแซมบำรุงเพิ่มเติมเอาหน่อยนะครับแต่รถขับขี่ได้เลยถ้าอยากใช้สภาพดิบๆแห้งๆก็ใช้ไปเลยนะฮะดูนะครับเขาลงขายไว้60,000 กว่าบาทดูนะฮะ ผมบอกว่าพี่60,000 กว่าบาทมันไปไม่ได้หรอกพี่เดี๋ยวผมทำราคาให้ขอแค่ 45,000 พอเนี่ย 45,000 พอลูกค้าต่อรองได้นิดหน่อยนะครับก็ลดได้แค่ค่าน้ำมันนิดๆหน่อยๆนะครับผมถ้าจะเอาถูกกว่านี้นะครับเดี๋ยวก็เอาไปชั่งกิโลได้เยอะกว่านี้แน่นอนแต่รถนี่ขับได้นะครับผมนี่นะฮะ ผมก็ไม่รู้จะรีวิวแบบไหนนะครับไม่เคยขายรถตู้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ เป็นเครื่องดีเซล 3L เกียร์ธรรมดานะครับผม นี่นะฮะเครื่อง 2008 นะครับก็ดีเซลก็ประหยัดน้ำมันดีน้ำมันตกกิน ตกลิตรละแค่ 31.99 สตางค์เท่านั้นนะครับผมถูกกว่าเบนซินแน่นอนนะครับหารกันลองดูดิกินอัตราการกินน้ำมันนะครับอยู่ประมาณ10 โลลิตรบวกลบนะครับหารกันก็ถ้านั่ง11คนก็ตกคนหัวนึงไม่ถึง10ตังค์เลยนะ ต่อโลนะหัวนึงไม่ถึง10ตังค์ต่อโลนะถูกกว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยดีกว่า นี่นะครับรถสตาร์ททีเดียวติดนะ รถสตาร์ททีเดียวติด เห็นมันเก่าๆอย่างนี้แต่มันขับขี่ได้นะ ใครที่อยากแบบเสาร์อาทิตย์พาเพื่อนพา ครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ นั่งกันไปหลายคนนำเที่ยวนะครับ เอาไปบูรณะซ่อมแซมบำรุงเพิ่มเติมหน่อยนะครับ ราคาตลาดนะครับเขาขายกันอยู่ก็ หลักหมื่นไปยันหลักแสนบวกลบนะครับ แต่เราขายแค่ 45,000นะครับ 45,000รถใช้งานได้ดีนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับผม นี่นะฮะถ้าใครจะจบวันที่ถ่ายคลิปวันนี้เลยนะครับผมเอกสารรอเล่ม7วันนะครับพี่เขากำลังส่งมาให้อยู่นะครับ จากภูเก็ต แต่ตอนนี้มันปิดหลายวันนะครับ พวกไปรษณีย์มันก็เลยไม่ทำงานนะครับผม นี่นะฮะ แต่มีเอกสารชัดเจนแน่นอนชุดโอนครบสามารถโอนขนส่งทั่วประเทศได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ รถขับขี่ดีนะครับผมว่าผมก็ไม่เคยขับรถตู้เหมือนกันครับคันนี้ครั้งแรกที่ผมลองขับปกติก็ขับรถตู้เล็กๆพวกเวลไฟเอาผ่านนะครับ แต่คันนี้ก็ขับขี่ดีโอเค ราคานี้ถูกกว่าเวฟอีกนะเนี่ยไปก็ได้ตั้งกี่ไม่รู้กี่คนเนี่ย11 คนเนี่ยสบายๆนะครับผมนี่นะ สายค้าขายสายแคมปิ้งสายชอบกางเต็นท์ก็เอาไป modify ไปจัดเสริมเติมแต่งเอานะครับ ผมว่าโอเคแหละ ลงทุนน้อยๆนะครับ ถูกกว่าเวฟนะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑล ขอไม่ส่งนะครับต่างจังหวัดก็ขอไม่ส่งเหมือนกัน ส่งอะส่งได้ แต่อยากให้มาดูรถก่อน ผมไม่ขอขับส่งนะครับ ผมขอ สไลด์ส่งอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าบริเวณใกล้เคียงเนี่ยผมขับส่งให้ได้ แต่อยากให้มาดูนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นรถฝากขายแล้วสภาพมันค่อนข้างที่คนต้องรับได้เท่านั้นนะครับ ที่ชอบนะครับ ไม่ใช่บางคนจ่ายเงินแค่ 45,000แล้วอยากจะได้ราคาได้สภาพแบบเลิศเลอสมันตันไปมันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมอยากให้มาดูเองมาลองขับได้นะครับ หรือถ้าใครไว้ใจเห็นคลิปแล้วอยากได้ก็เอาไปครับผม แต่ถ้าเป็นผมนะไม่คิดมากเงิน 45,000ถูกกว่าไปซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อแท็กซี่กดป้ายก็ยังแพงกว่านี้เลยนะครับ แต่นี่ได้รถตู้คันเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับ ขี่กันได้หลายคนนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ถูกใจมัดจำได้มัดจำเลยไม่ต้องห่วงนะครับ มีเอกสารทุกอย่างรถขับขี่ใช้งานได้ดีนะครับ ผมสภาพตามคลิปนะครับ ไม่อธิบายนะครับ สีสันตามนั้นเลยครับผม ให้สวยเอาไปบูรณะเองครับผมขอบคุณครับ